อยากเริ่มธุรกิจออนไลน์แต่ไม่รู้จะขายอะไรดีนะคะ วันนี้นะคะหลายคนมีความสุขกับการขึ้นมาขายสินค้าออนไลน์นั้นต้องเป็นสินค้าที่จับต้องได้อย่างเดียวนะคะ จริงๆแล้วนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ คุณดูว่าคุณถนัดอะไร คุณชื่นชอบในสิ่งไหน หรือแม้กระทั่งขณะนี้คุณกำลังทำงานอะไร มีธุรกิจอะไรนะคะ คุณรักคุณชอบสิ่งไหน คุณนำสิ่งสิ่งนั้นมาเป็นสินค้าของคุณได้เลยค่ะ และถ้าใครที่อยากขายสินค้าแบบจับต้องได้นะคะ คุณก็สามารถเข้าไปสืบดูเลยไปส่องดูว่าแบรนด์ไหนที่คุณชื่นชอบสินค้าตัวใดที่คุณอยากกินอยากใช้อยากขายร่วมด้วยนะคะ เพราะตอนนี้สินค้าเยอะแยะมากมายบนโลกออนไลน์ มีให้คุณเลือกสรรตามที่คุณถูกใจชอบใจได้เลยนะคะ และสิ่งที่สองเลย วันนี้เวลาที่คุณอยากเริ่มธุรกิจแต่ยังไม่รู้จะขายอะไร คุณไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีความรู้ยังไม่มีประสบการณ์ แล้วเราไปลงทุนเยอะนั้นนะคะ อาจจะทำให้คุณผิดพลาดได้นะคะ ฉะนั้นการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นั้น มีสินค้าที่ให้คุณลงทุนแบบน้อยมากนะคะ เป็น pre-order ก็ได้นะคะ หรือไปสมัครเป็นตัวแทน dropship อะไรแบบนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ ฉะนั้นศึกษาดูก่อนว่าการลงทุนแบบไหนที่มันเหมาะสมกับคุณและคุณถูกใจยังไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ และสิ่งที่สามเลย คุณต้องทำต่อเนื่องนะคะ ฝึกฝนตัวเองไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องกดดันตัวเองค่ะ ให้ฉันสำเร็จณวันนี้ตอนนี้นะคะ เพราะจริงๆแล้วความสำเร็จบนโลกออนไลน์นั้นกว่าจะสร้างธุรกิจได้ มันอยู่ที่ความรู้ความสามารถและก็พื้นฐานความสำเร็จของเรานะคะ ถ้าวันนี้เรายังไม่มีพื้นฐานในการขายในการทำออนไลน์ แล้วเราอยากประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วทันทีทันใดนะคะ มันก็ทำได้ค่ะ แต่ถ้าเราสำเร็จเร็วมันก็ดีมาก แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่สำเร็จแล้วไปกดดันตัวเองอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้นะคะ ฉะนั้นทำต่อเนื่องฝึกฝนตัวเองไปก่อนนะคะ รับความรู้รับประสบการณ์ไว้เยอะๆนะคะ ไม่ต้องกดดันตัวเองสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นแล้วสามสิ่งนี้นะคะ รู้แล้วเนาะก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่อยากทำธุรกิจออนไลน์และรู้เลยว่าอ๋อธุรกิจออนไลน์มันก็ง่ายแบบนี้เองนะหรอนะคะ และก็สำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์กับครูหนูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ